สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาดู ลูกไก่บ้านนะครับที่เพิ่งเอาลงจากรังตะกี้นะครับ ก็มาถ่ายคลิปนะครับ ก็ยังกินอะไรไม่เป็นนะครับเพิ่งเอาลงตะกี้นะครับ ก็จะมีรุ่นหนึ่งสัปดาห์นะครับ จะเข้าหนึ่งสัปดาห์นะครับ ที่ผมมาอนุบาลไว้ด้วยกันนะครับ ไม่กี่ตัวนะครับ ลูกไก่งวงก็หนึ่งสัปดาห์นะครับ นะครับ ก็มีลูกไก่งวงลูกไก่ไข่แล้วก็มาฝากลูกไก่บ้านเอาไว้นะครับ อายุ ประมาณเจ็ดวันนะครับ ก็ยังไม่ได้ให้วัคซีนนะครับเพิ่งเอาลงจากรังตะกี้นะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวให้รุ่นพี่เขาพากินน้ำนะครับ ฝึกให้กินน้ำแล้วก็กินอาหารนะครับ อาหารยังกินไม่เป็นนะครับ เพิ่งเอาลงตะกี้ยังจิกอะไรไม่เป็นเลยนะครับ ก็เป็นลูกไก่ที่ใช้ แม่ไก่บ้านฟักนะครับ ไก่พื้นเมืองนี่แหละครับฟักเองนะครับ ก็ฟักเสร็จนะครับ พอแข็งแรงก็จะเอาออกมาจากรังนะครับ บางตัวก็เริ่มกินน้ำเป็นนะครับนี่ ครับมีกินน้ำแล้วนะครับ กินน้ำเป็นแล้วนะครับ ก็น้ำผมใส่ฟ็อกซี่ให้เขากินนะครับ ก็จะให้กินติดต่อกันสามวันนะครับ ก็ใส่กระปุกน้ำเล็กๆนะครับถังน้ำเล็กๆนี่ครับ ก็ฟ็อกซี่ก็หาซื้อได้นะครับ ตามเพจหรือไม่ก็ Lazada Shopee นะครับ สามารถ สั่งซื้อได้หรือติดต่อมาที่ผมก็แบ่งปันได้นะครับ ครับก็ มาให้ดูกันนะครับ ตอนเย็นพอดีมีแสงแดดพอดีนะครับ ก็จะได้รับแสงแดดอุ่นๆนะครับ ผมยังไม่ได้เปิดไฟนะ เพราะว่า ค่าไฟแพงจริงนะครับ ลูกไก่ไม่เยอะผมก็เลยจะเก็บใส่ลังกระดาษเอาไว้นะครับ ตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้าก็จะเอาไปตากแดดนะครับ นะครับ เดี๋ยวพอตกเย็นผมก็จะเก็บใส่กล่องเอาไว้นะครับ ไม่ได้เจาะรูนะครับสำหรับไก่แรกเกิดนะครับ ให้ความอบอุ่นเขาเยอะๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ สิ่งสำคัญคือค่าไฟแพงมากนะครับ เราต้องหาวิธี ลดต้นทุนเรานะครับ ไม่งั้นก็จะไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ถ้าเราไม่หา วิธีนะเพื่อลดต้นทุน นะครับ อาหารก็เป็นอาหารไก่แรกเกิดโปรตีนไม่น้อยกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ กระสอบหนึ่งก็ห้าร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับ เกือบจะหกร้อยแล้วนะครับ เมื่อก่อน สี่ร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้ ห้าร้อยแปดสิบแปด นะครับ ถือว่าอาหารแพงมาก ต้นทุนหลักก็คือมีค่าไฟกับค่าอาหารนี่แหละครับ นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ